ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาปากท่อในสังกัดสำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดราชบุรี บริหารงานโดยนางวันวิมล นินนพคุณ ผู้จัดการสาขา มีพนักงานผู้ช่วยพนักงานและลูกจ้างรวมทั้งสิ้น 15 คน ธ.ก.ส.สาขาปากท่อตั้งอยู่เลขที่ 110/1 หมู่ที่ 5 ถนนสายปากท่อสมุทรสงคราม อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี มีระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงธนาคารได้ง่าย ลูกค้าของธนาคารส่วนใหญ่จะใช้รถส่วนตัวในการเดินทางมาใช้บริการ ซึ่งสาขาปากท่อได้จัดสถานที่จอดรถไว้อย่างเพียงพอ สะดวกและปลอดภัย ธ.ก.ส.สาขาปากท่อเปิดให้บริการทางด้านการเงินทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 15:30 น.และเปิดให้บริการทางด้านสินเชื่อตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง ลูกค้าสามารถติดต่อสื่อสารกับพนักงานได้ตลอดเวลา ธนาคารแจ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่หน้าโต๊ะทำงานของพนักงานทุกคน และลูกค้ายังสามารถติดต่อสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน LINE กับพนักงานได้ด้วย ธนาคารได้จัดทำป้ายบอกทิศทางในการเข้าถึงจุดบริการในจุดที่สังเกตได้ง่าย มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุให้เข้าถึงบริการได้สะดวก โดยให้บริการบริเวณชั้นหนึ่งของอาคาร และจัดให้มีพื้นที่อำนวยความสะดวก ได้แก่ พื้นที่สำหรับจอดรถ ทางลาดชันสำหรับรถเข็น พื้นที่พักคอย ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีปุ่มสัญญาณขอความช่วยเหลือ ทั้งในห้องน้ำและบริเวณหน้าประตูสำนักงาน มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการ เช่น ป้ายขั้นตอนการให้บริการ ป้ายการทำธุรกรรม ฝากถอน และชำระหนี้ ธ.ก.ส.สาขาปากท่อได้ติดตั้งป้ายเตือนในจุดอันตรายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้มาใช้บริการ จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีพื้นที่สีเขียวสำหรับพักผ่อนทั้งภายนอกและภายในอาคารสำนักงาน จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้มาใช้บริการ ได้แก่ เก้าอี้พักคอย จุดให้บริการน้ำดื่ม จุดให้บริการอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูล รถเข็นสำหรับผู้พิการ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ จุดเช็คอินต่างๆ มีพื้นที่สีเขียวหลายจุดสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ทั้งในและนอกอาคารสำนักงาน มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม ด้วยเครื่องกดบัตรคิวอัตโนมัติจ่ายคิวให้กับลูกค้า เพื่อคัดกรองผู้มาใช้บริการ โดยมีพนักงานให้คำแนะนำในการใช้บริการ และกรอกเอกสารต่างๆ เพื่อลดระยะเวลาในการรอคอยของลูกค้า ซึ่งจะมีการคัดกรองลูกค้าที่มาใช้บริการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มีจุดประเมินความพึงพอใจในรูปแบบง่ายๆและสะดวกต่อผู้มาใช้บริการ ธ.ก.ส.สาขาปากท่อถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ 100% ธนาคารนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้พัฒนาระบบการให้บริการเพื่อเพิ่มช่องทางในการให้บริการแบบออนไลน์โดยลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางการเงินและขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile และ BAAC Family เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้มาใช้บริการที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเน้นความสะดวกและรวดเร็วธนาคารมีจุดรับฟังเสียงของลูกค้าผ่าน Voice of Customer ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและ Call Center จนนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วงานบริการ GEEC ของสาขาปากท่อครอบคลุมไปยังงานบริการข้อมูลข่าวสารหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานรวมถึงการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนโดยสาขารับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านองค์กรและเครือข่ายต่างๆทั้งขาไปและขากลับจนนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพบัดนี้ ธ.ก.ส.สาขาปากท่อจังหวัดราชบุรีพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกเพื่อบริการประชาชนให้มีความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่ายสวัสดีครับ